สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานนะครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นวันพุธเรายังอยู่ในซีรีส์อย่าเพิ่งท้อถ้าไม่ได้ฟัง พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมเนหมีนะครับ เนหมีเราจะเห็นว่าชีวิตของท่านในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้านั่นคือการสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มหลังจากที่ตกอยู่ภายใต้ซากปรักหักพัง ด้วยการโจมตี ของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์จากบาบิโลน ทำให้เยรูซาเล็มนั้น ได้แตกออก พระวิหารไม่เหลือหรอ และในขณะเดียวกันครับก็ได้กวาดต้อนคนไปเป็นเชลยที่บาบิโลน เจ็ดสิบปีผ่านไปตามคำพยากรณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาได้รับ พระราชโองการ จากกษัตริย์เปอร์เซีย หรือที่เราเรียกว่ามีเดียเปอร์เซีย เนื่องจากมีการถ่ายโอนมหาอำนาจจากจักรวรรดิบาบิโลนมาเป็นจักรวรรดิมีเดียเปอร์เซีย มหาอำนาจบาบิโลนนั้นเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากแต่ในที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ และก็จะมีมหาอำนาจใหม่เกิดขึ้นเสมอในประวัติศาสตร์ พี่น้องครับเนหมีนั้น ได้รับ การช่วยเหลือ จากกษัตริย์มีเดียเปอร์เซีย และได้ภายใต้การทรงนำของพระเจ้าเขาได้กลับมาสู่มาตุภูมิและสามารถที่จะสร้างกำแพงเมืองให้เสร็จได้ภายในห้าสิบสองวัน นั่นคือสิ่งที่เป็นเบื้องหลังของพระธรรมตอนนี้ ผมได้แบ่งปันไปแล้วนะครับว่าสาเหตุของความท้อใจทำไมความท้อใจจึงเป็นโรคร้ายแรง ถ้าถามว่า ความท้อใจเป็นโรคร้ายแรงเพราะว่าทุกคนเป็นได้หมด นั่นคือประการแรกครับประการที่สองก็คือมันเป็นแล้วเป็นอีกได้ ประการที่สามเป็นโรคติดต่อครับ แต่มีข่าวดีครับ ว่าเจ้าโรคท้อใจนี้มันรักษาได้ครับ แล้วในพระธรรมเนหมีจากชีวิตของท่าน เราได้เห็นสาเหตุสี่ประการด้วยกันเมื่อวานนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ถึงสาเหตุแรก ว่าทำไมคนถึงท้อใจ สาเหตุที่คนท้อใจก็เพราะว่าความเหนื่อยล้าครับความเหนื่อยล้าหมดแรง ของฝ่ายร่างกายนั่นเอง วันนี้จะเป็น ตอนที่สองครับที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุ สาเหตุสี่ประการประการแรกเราได้เรียนรู้ไปครับก็คือความเหนื่อยล้าความหมดแรงประการที่สองก็คือความคับข้องใจ พี่น้องเคย เก็บบ้านไหมครับ เก็บบ้านที่รกรุงรังวางของไม่เป็นระเบียบ นะครับบ้านที่มีแต่ของเก่าๆมีแต่ขยะเก็บไว้ เวลาที่ พี่น้องได้เก็บบ้าน พอมาถึงช่วงกลางครับ เคยมีความรู้สึกไหมครับว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว ท้อใจครับ องค์ประกอบที่ทำให้คนท้อใจ มันก็คือความคับข้องใจ ความคับข้องใจคืออะไรครับมองเห็นของที่อยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะเก็บเสร็จหรือเปล่าเนาะ เอ๊ะงานมันจะจบเมื่อไหร่ มีความสงสัย คำถามมากมาย และมันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ พี่น้องครับคนอิสราเอลขณะที่พวกเขากำลังทำการใหญ่เพื่อพระเจ้าเขาเริ่มต้นด้วยความ วิริยะอุตสาหะด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยม แต่พอมาถึงครึ่งครึ่งกลางๆครับพระคัมภีร์บอกว่ากำแพงนั้นเขากำลังสร้างถึงครึ่งหนึ่งของความสูงของกำแพงเดิม แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเขาท้อใจครับ คนอิสราเอลพูดว่ามีซากปรักหักพังมากมายจนเราไม่อาจสร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ได้ อันนี้ปรากฏอยู่ในข้อที่สิบนะครับของพระธรรมเนหมีบทที่สี่ ข้อที่สิบของพระธรรมเนหมีบทที่สี่บันทึกว่าพวกเขาอ่อนระอาใจ คับข้องใจกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ซากปรักหักพังคืออะไรครับ ซากปรักหักพังก็คือ กำแพงเมืองเก่าครับที่ถูกเผาเศษหินเก่าๆที่หักพัง กลาดเกลื่อนไปหมด ไหนจะขี้ดินไหนจะขี้ฝุ่นปูนไหนจะฝุ่นของหินต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับ ซากปรักหักพังในชีวิตของเรา คืออะไรครับ บางครั้งซากปรักหักพังก็ทำให้เราท้อใจได้ บางครั้งชีวิตของเราหัวใจของเรามีเศษหินดินทรายทับถมกันครับ หลายหลายคนท้อใจ อิสราเอลก็ท้อใจนะครับ สูญเสียเป้าหมาย เพราะอะไรครับเพราะว่ามีขยะในชีวิตมากจนเกินไป จนพวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มมีชีวิตอยู่จริงๆได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราเหมือนกันนะครับ พี่น้องครับเมื่อไรก็ตามที่เราทำโครงการอย่างหนึ่งหรือเรามีแผนการอย่างหนึ่ง เวลาทำไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะมีขยะมันจะมีของเสียเกิดขึ้น และขยะบางอย่างก็จะเริ่มหมักหมมครับทำให้เราหงุดหงิดใจ ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไปต่อได้ไหม เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น ฝุ่น ฝุ่นหินฝุ่นฝุ่นทราย ซึ่งเดิมทีนั้นเราคิดว่ามันคงจะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย แต่พอมาถึงครึ่งครึ่งกลางๆครับ เศษหินปูนทรายหรือฝุ่น ฝุ่นก็อาจจะกระทบ และทำให้เราคับข้องใจและเราท้อใจได้ พี่น้องครับเราเคยทาสีใช่ไหมครับหรือเราเคยเติมต่อเติมห้องนะครับหรือสร้างอาคารใหม่ เราจะเห็นนะครับขณะที่คนงานก่อสร้างเขาทำงานนั้นก็มีกองปูนเลอะทั่วไป หรือเราทาสีห้องนะครับเราก็จะเจอสี ที่มันหยดลงบนพื้น หรือเจอสีที่เปื้อนในที่ที่ควรจะสะอาดเรียบร้อย พี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราได้มองข้ามไป ในทุกๆวันที่เราทำงาน ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับ ฉันใดฉันนั้นครับ เราจะเห็นช่างทาสีช่างก่อสร้าง คนงานต่อเติมอาคาร เขาต้องเก็บงานทุกวัน คำว่าเก็บงานทุกวันคืออะไรครับก็คือทำความสะอาดสถานที่ทำงานของเขาทุกวัน เขาจะไม่ปล่อยให้กองปูนนะครับที่ยังไม่แข็งแล้วเขาปล่อยให้มันแข็งโดยที่เขาไม่เก็บ มันก็จะเสียเวลาในการเก็บงานตอนเสร็จแล้วและมันเป็นงานอะไรที่น่าเบื่อหน่ายมากมันเกิดความคับข้องใจ พี่น้องครับชีวิตของเราเหมือนกันนะครับ ในการที่เราทำงาน เรามีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นครับ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดี ความรู้สึกทางลบ เป็นความรู้สึกหงุดหงิดน่ารำคาญเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายเป็นความรู้สึกอะไรอะไรก็ตามที่มันสามารถบั่นทอนกำลังใจของเราได้ และมันทำให้เราคับข้องใจมากขึ้นเรื่อยๆเราสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มท้อใจ พี่น้องครับนั่นคือขยะครับเราต้อง เอาออกไป ขยะนั้นจะต้องอยู่ที่กองขยะครับ ไม่ได้อยู่ในบ้าน ไม่ได้อยู่ในที่ทำงานของเรา เราไม่ควรเจอสีที่เปื้อนในที่ที่ไม่ควรจะมีสี หากไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว ขยะก็จะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราอาจจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างและล้มเลิกแผนการดั้งเดิมไปเสีย ถ้าถามว่าอะไรคือขยะในชีวิตของเรา คำตอบก็คือท่านต้องตอบเองครับ แต่ผมอยากจะนำเสนอคำตอบว่าขยะในชีวิตของเรา บางครั้งมันก็เป็นเรื่องไร้สาระ ที่ทำให้เราเสียเวลา บางครั้งมันดูดพลังออกไปจากเรามันกินแรงเรา และ มันขัดขวางเราจากสิ่งที่เราอยากเป็นสิ่งที่เราอยากเห็น ก็คือขยะนั้นหมายถึงอุปสรรคต่างๆสิ่งต่างๆที่กีดกันเราไม่ให้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา พี่น้องครับการประกาศการเลี้ยงดูการสร้างสาวกนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรา ทำ เราบากบั่นเราภาคเพียรพยายาม แต่ว่าขยะบางอย่างครับกีดกันเราไม่ให้คริสตจักรของพระองค์ไม่ได้ชีวิตของเราประกาศเลี้ยงดูสร้างสาวกเท่าที่ควร การให้ความสำคัญให้เวลากับครอบครัวเลี้ยงดูฟูมฟักทั้งคู่สมรสลูกๆหรือการกระตือรือร้นใช้ของประทานกับสิ่งที่เราถนัดในคริสตจักร นั่นแหละครับ เราจะต้องยึด เป้าหมายของเราให้ชัดเจน แล้วก็กำจัดขยะ เรื่องไร้สาระต่างๆ ที่กีดขวางขัดขวางเรา ไม่ให้ทำสิ่งเหล่านั้นได้ ขยะในชีวิตก็คือสิ่งที่มาขัดขวางและมาขวางทางเรา สิ่งที่มาขัดจังหวะ ไม่ให้เราบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมาย สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราต้อง สลัดทิ้งไปครับ ชำระสะสาง ทำความสะอาด เก็บงานทุกๆวันครับเก็บขยะทุกๆวัน และเราจำเป็นต้องเอาขยะทิ้งไปด้วยครับถ้าเราขืนไม่เอาขยะทิ้งไปแน่นอนครับ ถึงเวลาเราก็จะ คับข้องใจแล้วเราก็ ท้อใจครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ในการที่เราเองนั้นจะต้องรู้สาเหตุที่มาของความท้อใจ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมครับว่า ความท้อใจนี้รักษาได้นะครับ แม้ว่ามันเป็นแล้วเป็นอีกแม้ว่ามันจะเป็นโรคระบาด แม้ว่าทุกคนต้องเป็น แต่เราสามารถรักษาได้โดยอาศัยและพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำการเยียวยาบาดแผลเยียวยาสิ่งที่เราพ่ายแพ้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่เสริมเรี่ยวแรงเสริมกำลังให้กับพวกเรา และเมื่อเราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอการเติมเต็มที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตของเรานั้นก็จะสามารถที่จะมีชีวิตที่สะอาดมีชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่มีขยะชีวิตได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรทรงนำพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับประการที่สามครับ ว่าเหตุผลที่ทำให้คนท้อใจก็คือความล้มเหลวในอดีต ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ